สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ยุติบทบาทอีกม้าอรนภาเลิกเป็นกรรมการรายการของไก่วรายุฑเรียกได้ว่าเป็นกระแสที่หนักมากเลยทีเดียวสำหรับม้าอรนภาที่ถูกเลิกการเป็นพิธีกรอย่างต่อเนื่องหลังจากยุติบทบาทการเป็นพิธีกรในรายการข่าวใส่ไข่ไปเมื่อวันก่อนและในวันที่ 25 สิงหาคมทางบริษัทโพลิพัทผู้ผลิตรายการ3 แซ่บได้ออกมาประกาศว่าม้าอรนภาขอหยุดการทำหน้าที่พิธีกรในรายการ3 แซ่บตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนนี้และในวันที่ 26 สิงหาคมผู้จัดไก่วรายุฑผู้ผลิตรายการอลหม่านจานใหม่ก็ออกมาประกาศว่าผู้ผลิตรายการอลหม่านจานใหม่ได้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่คุณม้าอรนภาได้คอมเมนต์ใน Facebook ส่วนตัวด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมขณะนี้คุณม้าอรนภามีความไม่สบายใจและไม่สะดวกใจจึงขอหยุดการทำหน้าที่กรรมการในรายการอลหม่านจานใหม่ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคมนี้ซึ่งก่อนวันที่ 18 ตุลาคมได้มีการบันทึกเทปไว้แล้วจึงเรียนมาเพื่อทราบทางนี้ผู้จัดรายการอลหม่านจานใหม่ขอเคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของคุณม้าอรนภาจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบซึ่งถือเป็นการตัดสินใจยุติบทบาทการทำงานพิธีกรเป็นรายการที่ 3 แล้วขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ